โทรศัพท์กู สวัสดีชาววันนี้สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook นะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่เยอรมันครับเมื่อวานสิงคโปร์ครับ นี่เรามาแช่จากุซซี่เรามาชมพระอาทิตย์ตกดินกันนะครับ
ให้เขาดูกองให้เขาดูกอง
บรรยากาศเยี่ยมมากครับ เรามาพบกับแก๊งเดิมครับแก๊งฟันกรามครับเมื่อวานกรามยังไม่เลิกครับ ถ่ายกันหน่อยไหมครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าหัวหน้าแก๊งเราอยู่ไหนครับเมื่อกี้เขาโผล่มาให้เห็นสักครู่หนึ่งนะครับ พบกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เฮ้ยทำไมวันหนึ่งทุ่มผ่านไปเร็วจังเลยอ่ะ
เวลาที่นี่เวลาที่เยอรมันนะครับ เร็วกว่าที่สิงคโปร์23 ชั่วโมง 50 นาทีนะครับ เร็วกว่ากันไป 23 กว่าชั่วโมงครับ ไม่มากครับ ตอนนี้เวลาประมาณกี่โมงครับคุณอาทราบไหมครับ มีใครทราบไหมครับ อันนี้พี่บุ๊กกันดั้มครับสมาชิกใหม่ครับ
เข้าเมื่อวาน
เห็นความดีแกงี้ สูบบุหรี่ครับสูบบุหรี่ วันนี้เราจะมาโชว์การทำน้ำวนนะครับ โชว์กันหน่อยไหมครับ
เฮียมันอุตส่าห์เตรียมมาแล้ว
สักหน่อยไหมครับ ผมแตกนะครับ ว่าไรสาระครับ สำหรับวันนี้เยอรมันเขาไม่ได้ถ่ายเยอะนะครับ แต่กุชชี่เขาแพงครับ วันนี้เรามี ผมว่าเหมือนขี้เหล้าครับ เรามีโปรเจกต์ต่อไปครับด้านหลังผมครับ
ไม่ใช่แล้วไม่ใช่
โปรเจกต์ต่อครับวันนี้พอกันก่อนแล้วครับเดี๋ยวจะไป drink กันก่อนครับเดี๋ยวเราจะ drink ชมพระจันทร์ครับตอนนี้เห็นพระจันทร์ครับพระจันทร์
ไอ้เอาจันไอ้สัสเห็นคนเดียวใช่ไหม จันแม่งดิ เฮ้ยไม่ใช่
โอ้
จันแม่ง
วันนี้ครับเอ้ยไม่ใช่ครับโทษครับ ไปไหนแล้วครับนี่ครับจันแม่คนนี้ครับ แต่วันนี้เดี๋ยวเราไป drink ชมพระอาทิตย์ตกดินแล้วก็เราจะชมดาวตกกันก่อนนะครับ วันนี้ดาวตกหาอะไรไม่รู้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
ดาวตก
แต่วันนี้เราลาไปก่อนครับ สวัสดีครับบ๊ายบายกันนะครับ